สนับสนุนโดยสวนสัตว์ขอนแก่น แหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต
นมดี ไม่แพ้ ของแท้ ไม่ผสม ต้องดื่มนมไทยเดนมาร์กแลคโตสฟรี
ดื่มนมให้สนุกโยเกิร์ตพร้อมดื่มนมสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราไทยเดนมาร์ก
ร้านรุ่งเรืองนานาพันธ์ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ผลิตและจำหน่ายสินค้าสังฆภัณฑ์ทุกชนิด โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม ห้า สอง
วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ณ วัดกู่แก้วสามัคคี บ้านหัวสะ ตำบลดอนช้าง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น คณะสงฆ์อำเภอเมืองขอนแก่น ประกอบพิธีทอดถวายกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีพระครูอัฏฐสารเมธี เจ้าอาวาสวัดวุฒาราม เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น ประธานฝ่ายสงฆ์ นายสมพร จันอุด ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น ประธานฝ่ายฆราวาส และเจ้าภาพร่วมชาวบ้านบ้านหัวสะ เป็นผู้ถวายผ้ากฐินและปัจจัย เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถวัดกู่แก้วสามัคคีให้แล้วเสร็จ ไว้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และกิจกรรมต่างๆของชุมชน เพื่อให้การก่อสร้างได้ดำเนินไปสำเร็จตามวัตถุประสงค์ คณะสงฆ์อำเภอเมืองขอนแก่น จึงได้จัดพิธีทอดถวายกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งนี้ขึ้น ในการนี้พระราชประสิทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดเทพปูรณาราม ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระเถรานุเถระ พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง เดินทางมาร่วมทอดถวายกฐิน ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดถวายกฐินสามัคคีครั้งนี้ในการนี้ ดอกเตอร์พระครูวุฒิธรรมาภิราม เจ้าอาวาสวัดกู่แก้วสามัคคี เจ้าคณะตำบลดอนช้าง ร่วมให้การต้อนรับ คณะผู้มาทอดถวายกฐินครั้งนี้ และเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้มีการตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และได้มีการกำหนดผู้เข้าร่วมงานด้วย ทั้งนี้กฐินเป็นศัพท์ในพระวินัยปิฎกเถรวาท เป็นชื่อเรียกผ้าไตรจีวร ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบสามเดือนแล้ว สามารถรับมานุ่งห่มได้ โดยคำว่าการทอดกฐิน หรือการกรานกฐิน จัดเป็นสังฆกรรมประเภทหนึ่ง ตามพระวินัยปิฎกเถรวาท ที่มีกำหนดเวลา คือพระสงฆ์สามารถกระทำสังฆกรรมนี้ได้ นับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเท่านั้น โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ คือสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์และอนุเคราะห์พระภิกษุผู้ทรงคุณ ที่มีจีวรชำรุด ดังนั้นกฐินจึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังฆกรรมของพระสงฆ์โดยจำเพาะ
เมืองขอนแก่น และคณะสงฆ์อำเภอเมืองขอนแก่นพร้อมด้วยทายกทายิกาผู้ประกอบด้วยศรัทธาโอสาหะพร้อมเพรียงกันมา นำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระ
พิราม เจ้าคณะตำบลดอนช้าง เจ้าอาวาสวัดกู่แก้วสามัคคี
ไมค์ใกล้ๆปากแน่เนี่ย
ผู้มีสติปัญญาสามารถทำกถาทำกฐินถารกิจได้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาต